ผมป้ายวัดดอนสวรรค์นะครับผมที่
กระเสา
เราไปวันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม้วันนั้นที่ไม้นะแต่ตอนนี้สวยแล้ว
อันนี้สวยแล้วนะครับผม สวยสวยสวย อ้าวพี่เอาพี่
มันไม่เบานะมันหนัก
มันไม่เบาไง
มันไม่เบาครับมันหนักครับ
ลูกมันชอบสีชมพู
ลูกชอบสีชมพูเหรอ ไหวอยู่บ่
เอาไหนละกล้องนั่น
เมื่อคืนได้เห็นกันแล้วนะครับแต่ว่ากลางวันนะครับ
นะครับ
ลุงถ่ายได้บ่
ถ่ายได้
ได้
ตำรวจมาจับเหรอ ถ่ายได้
ป้ายวัดเด้ จับวัดพุ่นนะ
บ่แม่นต้มยำซ่า
บางกล้องเขาพี่
เสาพี่แล้ว
เพราะว่าทำทั้งแผ่นเขาบอกมันเป็นธรรมชาติมันสวย
เสาก็ทำริมทั้งสองฝั่งเลย
จ่อยเสา
ครับผม
แต่
ป้ายวัดดอนสวรรค์
ถ้าเราไม่ไปสั่งทำมันไม่มีรู ใส่น็อต
เราก็ตัดล้ำคาไปให้เพิ่นเลย
ต้องเอาน็อตเขาล้ำคาเห็นแล้วล่ะ ความนี่ว่าให้เขาทำรู
ว่าเจาะไปก่อนใช่ไหม
ต้องให้เขารอให้ครับ
รอให้
เขารอให้มันจะสำเร็จเลย
หรือเราจะเอาเสาเหล็ก
เสาเหล็กมันจะไม่ทน
ไม่ทนเสาปูน
มันผุอยู่แล้วพี่
มันโดนสนิมเรียบร้อย
เพิ่นบ่เอาไปแปะอันเก่าบ่อันเก่าที่มัน
เก่าห้อยอยู่เสาไฟฟ้า
ห้อยเสาไฟฟ้า
เสาห้อยไหมล่ะ
เราต้องไปตั้ง
เอาไปห้อยไหมล่ะเสาไฟฟ้า
ห้อยตรง
อันตรงหน้าวัดอะมันเป็น
บ่แม่นหนาวัดเพิ่นสินี่ปากทางเขา
เอาซอยที่เรา
หน้าบ้านน่ะซอยเดียวเขาไปนี่นะ
ว่าเอาไว้หน้าวัด หน้าวัดก็สีมันไม่มีเลยนะมันจาง
เอาไปแฝนหน้าวัดเลยเหรอ
อันนี้ไว้หน้าปากทางเข้า เออ
ทางเข้าซอยนั้น
เข้าซอยนั่นแหละ
เป็นลูกศรชี้บ่
แล้วเราจะเอาไปวันไหน
ก็ต้องไปนั่นเสาก่อนนะลุง
ต้องหาเสาก่อน
ต้องให้เสาพร้อมก่อนแม่มาต่อยก็จะได้แบบที่เขาสั่งทำไง
สั่งเสาสองต้นเขาสูงกี่เมตรดี2 เมตร
เสาปูนบ่
ระดับสายตานะ2 เมตร
2 เมตรแหละพอดีงาม
ระดับสายตาหันเข้าไป
เสาต้นนี้ไม่ได้นี่ลุงเสา
ไม่มีลูกศรเพราะว่าเขาไม่ได้ทำลูกศรมาให้
เรา ไม่ได้คิด
ถ้าสีก็ได้
พ่นสีก็ได้
พ่นสีเอา ตัดแล้วก็พ่นสีเลย
กาย่นพ่นสีก็ได้
โฟร์แมนโรงงานโฟร์แมนบอก โฟร์แมน
สีทองนี่แหละพ่นสีทองก็หันเข้าไป
กับสีทองก็มี มันก็จับอยู่เนื้อไม้ฮะ
ว่าปีนี้วัดอยู่ฝั่งเนี้ยปีหน้าวัดไปฝั่งอื่นแล้วก็หันลูกศร
เออเพื่อเพิ่นใหญ่วัด
แต่อย่างนี้คือลบไม่ได้นะอย่างนี้เพราะว่า
เอออย่างนี้คือแกะสลักไม้ไปแล้ว แต่ถ้าเราพ่นสี เราหันได้เออเผื่อวัดย้าย
เป็นไปได้ยังไง
มันเป็นไปไม่ได้
เออ
อยู่เซฟสิ่งง่ายได้
โอ้จักแล้วฮะพ้นใหญ่เนาะ
ขนาดพญานาค
ย้าย
ป้ายเนี่ย
เออ ขนาดพญานาคยังไง
ย้ายมุม
ไปโน่นเลยนะ
เอาละเอาละ
พญานาคเขายังย้ายมา
ย้ายป้ายไงตรงนี้ไม่ปลอดภัยก็ย้ายไปฝั่งใหม่
ย้ายวัดเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเลย
เนาะ
เอา
คอยเมื่อกี้เขาบอกว่าย้ายลูกศรเผื่อวัดย้าย
แล้วพญานาคนี่ยังไงเคยเห็นป่ะสัตว์
เผื่อวัดย้ายก็คือทางวัดน่ะเขาย้ายป้ายไปอยู่มุมอื่น
เอาขนาดมีลูกศรบอกว่าเข้าไปทางนู้น บางคนยังโค้งไปพูดยังหาบ่เห็นเลย
นั่นคุณเหมือนใคร
เหมือนใครอ่ะ
ใครน้องคนนั้น
ทุกคนมีเหตุผลของทุกคนมาสั่งมา
คอยเรือหนึ่งในนั้น
เราก็เอาแบบใส่ล้อเพื่อนหันไปไหนเขาก็ตู้ดไปนำ
เจ้าไม่แต่หลงทาง3 นาทีแหละเจ้ากันนะ
ดูอะไรเขาพูดให้
เออ
อันนี้สิเอาไปมือไหนลูก
สั่งเสาก่อน
เอาไปช่วยกันเด้อทำบุญเด้อ
ครับ
ไม่ก็ไปเบิกกับเจ้าอาวาสเด้อ
เออเดี๋ยวมาแรงไปเจ็ดเดี๋ยวไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวเจรจา
ครับเพิ่นตามช่องของเราอยู่นะคุณ
ไปเบิกกับเจ้าอาวาส
ไปตอนนี้เลยบอก
เบิกค่าเสาจากเจ้าอาวาส
นี่โฟร์แมนอยู่นี่
หลวงปู่สะดุ้งแล้วป่านนี้อยู่กุฏิเฮ้ยใครนินทากูวะ
เราเพิ่งไปถวายพระมานะครับ
หลวงปู่สะดุ้งแล้วป่านนี้เนี่ยกำลังสวดอิติปิโสอยู่เลยสะดุ้งใครพูดวะใครพูดเลยวะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง
ฮะซ้ำนี่ป่ะ
เจ้าไม่หยุดสักทีแล้ว8 นาทีก็ไม่ถึงสักทีเอา
พี่
นี้ก็นะแค่4 นาทีเนาะนะครับอย่าลืมสั่งซื้อทีวีสกิน
เห็นใจลุงลุงลุงเอสเห็นใจลุงบอกคลิปนี้แค่4 นาทีพอ
อันนี้ของพี่อนุวัฒน์นะครับ เป็นคนที่จัดมา
จริงๆเอาทางนี้ก็ได้
เอาเขามายังนั่งงั้นคอยจะไปอยู่ข้างหน้านะ
คือเล่าก่อนนะครับวันนั้นพอดีไปนั่งอยู่กินข้าวที่ไปเข้าภาษาพอดีเข้าไปผมหาทางเข้าไม่เจอ คือป้ายมันไม่มี
ค่ะ
ก็เลยมองเห็นพอดีผู้ใหญ่นั่งอยู่ด้วยก็บอก ก็เลยอยากจะทำป้ายให้ก็เลยบอกลุงเนาะเดี๋ยวผมขอเป็นเจ้าภาพป้ายให้พรุ่งนี้ให้ก็แล้วกันพอดีชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขามีไม้เขาเลยหาไม้มาให้นะครับ ผมก็เลยได้ชิดขับรถเอาไม้ไปส่งวันนั้นนะครับ ไปส่งที่ร้าน
ใครไปส่งนะชิดบอก
ชิดครับ
โอ้ชิดก็มีส่วนร่วมเหรอ
โอ้ยมีส่วนร่วมเหมือนลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เบิ้งหน้าตาจังสี่กับเฮ็ดบุญน้ำคือกันนะ
ใส่
ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้บอกใครนะครับ แต่ว่าเมื่อคืน FC เขาเห็นเขาร่วมทำบุญมาแล้ว 1,500นะครับ
ได้เสาได้เสาแล้ว
ก็ได้ครับ จริงๆอ่ะมีคนอยากจะทำบุญอีกหลายคนนะครับ ผมก็บอกว่าผมกันไว้นะ ผมให้แค่ 2,000 เพราะว่าส่วนนั้นผมก็จะทำบ้างไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำเลยมันไม่ได้
วันที่5ร่วมก็ได้ วันที่5ก็จะมีงาน
มีงาน
ประชุมวันนี้แหละ
ครับ
ไปเอามาวันไหนครับนี่
โอ้มีคนขับรถไปเอา
โอ้ โอ้ยังมีส่วนร่วมโอ้คนนี้ไปเอา โอ้คนนี้ไปเอา
ไทยบ้านนอกขับรถไป
ฟังเสียงไก่ไก่มันร้องบักบักฮา
ไก่ร้องทันทีเลยลุงพันธุ์
อยากได้บุญบุญบุญน้ำเออของอีเสียบ
แม่ ใครไปเอามาวันไหน
มีคนนั่งไปด้วยอีกพี่เรา
โอ้
อันนี้แม่ใหญ่เต็มจอเลย
เอาพูดสักหน่อยสักหน่อยหนึง
เอามาพูดซะหน่อยเมื่อวานเป็นไงไป
พี่ไทยบ้านนอกเป็นคนไปขนมา
ไปขนมาครับไทยบ้านนอกเป็นคนขับรถไป
ผมไล่ไก่
พอฟื้นด้วยครับพอฟื้นเป็นคนไปยกครับ
ไปไล่ไก่
เอาให้หมดเลยเนาะไทยบ้านนอกรีบมาเปิดประตูครับเปิดประตูท้าย เอาไม้ขึ้น
ผมยกขึ้นรถอยู่วันนั้นน่ะ
วันไปมีชิดขับรถไปมีก้าวยกไม้ขึ้นรถช่วย
โอ้
เอามีส่วนร่วมมีส่วนร่วมกัน
มีส่วนร่วม
เรามีส่วนร่วมกันทุกคน
ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำคลิปเผยแพร่ออกไป
นะครับ เอ้า YouTube คนไหนจะร่วมซื้อเสาก็ร่วมได้นะครับ ใครจะร่วมซื้อเสาสักคนละ100คนละ50นะครับ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นช่างพงแล้วปลดประจำการแล้ว
ปวดอีกแก้วอ่ะปวดอีกแก้ว
เอ๊ะเมื่อวานเราก็เลี้ยงส่งแล้วเนาะ
เออเหลือส่งแล้วเมื่อวานยังไม่กลับอีกเลย
ก็ยังหน้าด้านอยู่เนาะ
เออ
ชิดเจ้ากันไรเนาะเจ้า
ใส่ใส่ไผหนาดาดก่อน
บักพุ่งนะบักพุ่งบักพุ่ง
ด้านด้านนั่นนี่
โอเคนะคะ FC
ขอบคุณที่ท่านทุกท่านใช่ครับ
เอา มาเสียไปไว้ใส่บัตรที่นี่
ลุงถือไว้ก่อนนะครับลุง
ลุงถือไว้
ถือไว้ก่อน
บัตรที่นี่
เดี๋ยวให้เขาถ่ายทบ8 นาที
ยังไงลุงก็บอกว่าจะถือไว้ก่อนนะคะก่อนที่เสาจะมาก็คงจะแบกไว้ก่อน
คือเสาจะมานี่ก็ยังไม่ได้ไปสั่งนะ ลุงจะถือไว้จนเสาจะมา ครับผม
<laughs>
เออ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เมื่อวานไทยบ้านนอกนะครับขับรถไปบรรทุกมานะครับ